เรามาไหว้พระกับหลวงพ่อขาวกันนะครับ วันนี้ที่เขาเขื่อนลั่นนะครับ
เออใช่
ไปวัด
นั่นแหละเลี้ยงแม่ก็พอนั่นแหละทำบุญแล้ว ได้ได้โอนโอนเข้าบัญชีที่คุณเลขที่บัญชีถูกป่ะที่คุณโอน แล้วอะไรจะโอนเลขบัญชีอะไรโอนของ
ไหว้พระกันแล้วแล้วก็ เราก็ลงไปเดินเล่นนะครับ
อยู่ตรงนี้จุดชมวิวของ
ชมวิวกันนะครับ ไหว้พระกันแล้วนี่มี ผู้คนมาเที่ยวชมไหว้พระกันนะครับ นี่จะเป็นมอเตอร์เวย์อีสานนะครับ ช่วงเขื่อนลำตะคอง ครับ โอ้สวยงามนะครับ ดูเดียโออยู่ด้านโน้นนะครับ มาแล้ว นี่